แพงแท้เนาะ
เอาหกเอาเจ็ดสิบบาท
จานเท่าไหร่
เจ็ดสิบแม่ แกงหวานดีดิ
ผู้เจ้าไต่หื้อเจ้าไปสอนมานี่
ทุกอย่างเบิดแล้วแม่
ฮะ
ใต้ใต้ สอนแน่ใต้แม่สมปีแน่ได้ใต้
เอา
มันแดงไรเนาะมันแดง เจ็ดสิบบาทจ้า
มันหอม
แห้งมันก็ซุ่มเนาะเข้าไปต้มเข้า
ถึงน้ำมันจะชุ่มนี่ไม่ไง
มันสิแก่บ่นี่
ถึงน้ำมันจะชุ่ม
แย่งจนเอาโลด
อืม เอาเจ้า สิซื้อไปเฮ็ดซะหยังล่ะฮะ
ซื้อไปเดี๋ยวกิน ตัวนี้หอมบ่บุเนาะ
ไปตำใส่แก้วแล้วก็จ้ำใส่น้ำปลาแดกก็แซ่บ
ของแม่
ฮะ เอาต่อเพิ่นแหน่
ของแม่สองตัวดิ
โอ้ตัวเดียวเอามาใส่อีก
พี่ตัวของข่อยเอาไปใส่น้ำกัน
ใส่